เวลาเราพูดถึงวิตามินนึกถึงอะไรกันบ้างครับ วิตามินซี วิตามินดีใช่ไหมครับ แต่เอ๊ะรู้ไหมครับว่ามันมีฮีโร่เงียบอีกตัวหนึ่งที่แบบสำคัญกับร่างกายเราแบบสุดๆเลยนะ แต่คนไม่ค่อยพูดถึงกัน นั่นก็คือกรดโฟลิก หรือวิตามิน บี เก้า ครับ หลายคนอาจจะแบบ เอ๊ะ เคยได้ยินชื่อนะ แต่ก็มองข้ามไปตลอด วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่าทำไมวิตามินตัวนี้ถึงเป็นสารอาหารที่จำเป็นสำหรับทุกคนจริง ๆ พอพูดคำว่ากรดโฟลิกปุ๊บ ภาพแรกที่ลอยมาในหัวของหลายๆ คนเลยก็คือ วิตามินสำหรับคนท้อง ถูกไหมครับ ก็ใช่ครับ ถูกต้องเลย แต่นั่นมันเป็นแค่เสี้ยวเดียวของเรื่องราวทั้งหมดเท่านั้นเอง ความจริงคือบทบาทของมันเนี่ยกว้าง แล้วก็สำคัญกับพวกเราทุกคนมากกว่าที่เราคิดไปเยอะเลยล่ะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานสุดๆ ก่อนเลย ว่าไอ้เจ้ากรดโฟลิกเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อ่ะ ลองนึกภาพตามง่ายๆ แบบนี้นะครับ ร่างกายของเราเนี่ยมันก็เหมือนตึกหลังใหญ่ที่สร้างจากอิฐก้อนเล็กๆ นับล้านล้านก้อน ซึ่งก็คือเซลล์ของเรานั่นเอง ทีนี้กรดโฟลิกก็เปรียบเหมือนทีมช่างก่อสร้าง แล้วก็ช่างซ่อมบำรุงมือดี ที่คอยสร้างเซลล์ใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็ซ่อมแซมเซลล์เก่าที่มันพังๆไป เพื่อให้ร่างกายของเราทำงานได้เป๊ะตลอดเวลานั่นเองครับ ทีนี้บางคนอาจจะเริ่มงงๆละ เอ๊ะ เคยได้ยินทั้งคำว่าโฟเลตแล้วก็กรดโฟลิก สรุปมันอันเดียวกันหรือเปล่า คำตอบคือ ใช่ และไม่ใช่ครับ คือทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นวิตามิน บี เก้า เหมือนกันเป๊ะๆเลย แต่ต่างกันตรงที่มาครับ โฟเลตเนี่ยคือรูปแบบที่มาจากธรรมชาติเลย อยู่ในอาหารอย่างพวกผักใบเขียวที่เรากินกัน ส่วนกรดโฟลิก คือรูปแบบที่มนุษย์เราสังเคราะห์ขึ้นมา เพื่อใช้ในอาหารเสริม ข้อดีของมันก็คือร่างกายเราจะดูดซึมไปใช้ได้ง่ายกว่า สรุปง่ายๆก็คือโฟเลตคือของจากธรรมชาติ กรดโฟลิกคือเวอร์ชันอัปเกรดให้ร่างกายใช้ง่ายขึ้นครับ แล้วหน้าที่หลักๆของมันล่ะ โอ้โห บอกเลยว่าครอบจักรวาลมาก อย่างแรกเลยนะ มันช่วยสร้างแล้วก็ซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ของเรา ใช่ครับ ดี เอ็น เอ ที่เป็นเหมือนพิมพ์เขียวของชีวิตเราเลยนะ ต่อมาคือเป็นตัวหลักในการสร้างเม็ดเลือดแดง ใครที่รู้สึกอ่อนเพลีย เหนื่อยง่ายบ่อยๆ อาจจะเกี่ยวก็ได้นะครับ เพราะมันช่วยป้องกันภาวะโลหิตจางไงครับ แล้วที่เจ๋งมากๆเลยก็คือ มันช่วยควบคุมสารตัวหนึ่งที่ชื่อโฮโมซิสตีน ถ้าสารตัวนี้มันสูงไปเนี่ย เสี่ยงเป็นโรคหัวใจเลยนะครับ และแน่นอน มันยังจำเป็นสุดๆ ต่อการทำงานของสมองและระบบประสาทของเราด้วย เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงบทบาทที่ทำให้กรดโฟลิกกลายเป็นซูเปอร์สตาร์กันบ้าง นั่นก็คือการเป็นเหมือนเกราะป้องกันชั้นเยี่ยมให้กับทารกในครรภ์ซึ่งบทบาทนี้ต้องบอกว่าสำคัญมากๆๆจริง ๆ ครับ หน้าที่ที่สำคัญที่สุดของกรดโฟลิกตอนตั้งท้องเนี่ยนะครับ ก็คือการป้องกันสิ่งที่เราเรียกว่า ภาวะหลอดประสาทไม่ปิด หรือ neural tube defects ฟังดูอาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่พูดง่ายๆก็คือมันช่วยให้การสร้างสมอง แล้วก็ไขสันหลังของเบบีเนี่ยสมบูรณ์แบบ ป้องกันความผิดปกติที่อาจจะรุนแรงมากๆ ตั้งแต่ตอนที่เขายังอยู่ในท้องเลยครับ และจุดที่พีคที่สุดก็คือ ช่วงเวลาทองที่ว่าเนี่ยมันสั้นมากครับ มีแค่ ยี่สิบแปด วันแรก หลังจากการปฏิสนธิเท่านั้นเอง ย้ำนะครับ แค่ ยี่สิบแปด วัน เป็นช่วงที่ระบบประสาทของทารกกำลังก่อร่างสร้างตัว ซึ่งบ่อยครั้งมากเลยที่คุณแม่ยังไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังตั้งท้อง เนี่ยแหละครับ คือเหตุผลที่ว่าทำไมการเตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่เนิ่นๆ มันถึงสำคัญแบบสุดๆ ไปเลย ภาวะรุนแรงที่กรดโฟลิกช่วยป้องกันได้เนี่ย ก็อย่างเช่น ภาวะไม่มีสมอง หรือที่เรียกว่า anencephaly ซึ่งน่าเศร้ามากครับ เพราะทารกมักที่มีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน แล้วก็อีกภาวะหนึ่งคือ ภาวะไขสันหลังไม่สมบูรณ์ หรือ spina bifida ที่จะส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตของเขาไปตลอด เพราะฉะนั้นการได้รับกรดโฟลิกอย่างเพียงพอเนี่ย มันคือการลงทุนเพื่อสุขภาพของลูกน้อยที่คุ้มค่าที่สุดแล้วจริง ๆ ครับ โอเค เราเคลียร์ประเด็นสำคัญเรื่องการตั้งครรภ์ไปแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงคำถามที่หลายคนอาจจะสงสัยอยู่ แล้วถ้าเราไม่ได้วางแผนจะมีลูกล่ะ กรดโฟลิกมันจะสำคัญกับเรายังไง บอกเลยครับว่าสำคัญมาก เพราะประโยชน์ของมันไม่ได้มีแค่เรื่อง baby เท่านั้น เริ่มกันที่เรื่องสมองของเราเลยครับ กรดโฟลิกเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆ กับการทำงานของระบบประสาท การที่เรามีระดับโฟเลตในร่างกายเพียงพอเนี่ย มันอาจจะช่วยลดความเสี่ยงของปัญหาเรื่องความจำ การคิดที่มันจะค่อยๆ ถดถอยลงไปตามวัยได้ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุครับ จำสารที่ชื่อโฮโมซิสทีนที่เราคุยกันไปตอนแรกได้ไหมครับ ที่ว่าถ้ามันเยอะไปจะอันตรายนะครับ การที่กรดโฟลิกช่วยควบคุมเจ้าสารตัวนี้ให้อยู่ในระดับปกติได้เนี่ย มันก็เท่ากับว่าเรากำลังช่วยลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจ แล้วก็โรคหลอดเลือดสมองได้แบบตรงๆเลยทีเดียวครับ แล้วก็นะครับ ในเมื่อกรดโฟลิกเป็นช่างก่อสร้างเซลล์ชั้นดี มันก็เลยมีส่วนสำคัญมากๆ ในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวด้วย ซึ่งเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยก็คือทหารของร่างกายเราที่คอยสู้กับเชื้อโรคต่างๆ ดังนั้นการมีโฟเลตพอดีๆ ก็เหมือนกับการที่เราคอยเติมกำลังพล ให้กองทัพภูมิคุ้มกันของเราแข็งแกร่งอยู่เสมอนั่นแหละครับ พอรู้ประโยชน์เยอะขนาดนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะหาโฟเลตได้จากที่ไหนบ้างล่ะ ข่าวดีก็คือ มันอยู่ในอาหารที่เราหาทานกันได้ไม่ยากเลยครับ อ่ะ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้ที่ผมว่าน่ารักดีนะครับ รู้ไหมคะว่าคำว่า folate เนี่ย มันมาจากภาษาละตินคำว่า folium ซึ่งแปลว่า ใบไม้ครับ โอ้โห นี่มันคือคำใบ้ที่ชัดเจนที่สุดแล้วล่ะครับว่าเราจะหามันได้จากที่ไหน ใช่แล้วครับ ราชาแห่งโฟเลตก็คือบรรดาผักใบเขียวเข้มนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นผักโขม บรอกโคลี คะน้า หรือหน่อไม้ฝรั่ง แต่มีข้อควรระวังนิดนึงนะครับ คือเจ้าโฟเลตเนี่ยมันค่อนข้างจะบอบบาง โดนความร้อนนานๆไม่ค่อยได้ เพราะงั้นการทานสด หรือว่าเอาไปปรุงแบบลวกเร็วๆเนี่ยจะช่วยรักษาวิตามินเอาไว้ได้ดีที่สุดเลยครับ แล้วนอกจากผักใบเขียวก็ยังมีแหล่งอื่นๆ อีกเพียบเลยนะครับ อย่างพวกพืชตระกูลถั่ว เช่นถั่วเลนทิล ถั่วดำ หรือในผลไม้ อย่างส้ม มะละกอ อะโวคาโดก็มีเหมือนกัน ถ้าเป็นฝั่งของเนื้อสัตว์ ก็จะเจอเยอะในตับ แล้วก็ไข่แดงครับอ้อแล้วก็ยังมีพวกธัญพืชบางชนิด ที่เขามีการเสริมกรดโฟลิกเข้าไปด้วยนะ โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่าต้องกินอะไรบ้าง แต่คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วต้องกินเยอะแค่ไหนล่ะ ถึงจะเรียกว่าพอดี มาดูกันเลยครับ โดยทั่วไปนะครับสำหรับผู้ใหญ่แบบเราๆท่านๆเนี่ย ปริมาณที่แนะนำก็คือ สี่ร้อย ไมโครกรัมต่อวันครับ แต่สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนจะมีน้อง ควรจะได้รับกรดโฟลิกเสริม สี่ร้อย ไมโครกรัมต่อวันล่วงหน้าไปเลย อย่างน้อยๆ ก็สัก หนึ่งถึงสาม เดือน พอตั้งครรภ์แล้วปริมาณก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หกร้อย ไมโครกรัม และสำหรับคุณแม่ที่ให้นมบุตรก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย ไมโครกรัมครับ จะเห็นเลยนะคะว่า ความต้องการของร่างกายเนี่ยมันเปลี่ยนไปในแต่ละช่วงชีวิตจริง ๆ แต่มีข้อควรระวังที่สำคัญมาก ๆ ข้อหนึ่งเลยนะครับ คือการได้รับกรดโฟลิกในรูปแบบอาหารเสริมที่มันมากเกินไปเนี่ย มันอาจจะไปปิดบังอาการของการขาดวิตามิน บี สิบสอง ได้ ซึ่งการขาด บี สิบสอง ก็อันตรายกับระบบประสาทเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นความสมดุลคือสิ่งสำคัญที่สุด และย้ำเลยนะครับว่าควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนเสมอ ที่จะทานอาหารเสริมอะไรก็ตาม เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกครั้งนะครับ ถึงความสำคัญของวิตามินตัวนี้ ที่เป็นเหมือนรากฐานของสุขภาพดีๆ ซึ่งมันเริ่มต้นจากหน่วยที่เล็กที่สุดในร่างกายของเรา นั่นก็คือเซลล์นั่นเอง ดังนั้น ถ้ามีแค่ประโยคเดียวที่อยากให้ทุกท่านจำได้จากเรื่องราวในวันนี้ ก็คือประโยคนี้เลยครับ กรดโฟลิกคือเสาหลักของสุขภาพในระดับเซลล์ ซึ่งมันสำคัญสำหรับเราทุกคนครับ ไม่ว่าจะเพศไหนวัยไหนก็ตาม ไม่ใช่แค่วิตามินสำหรับคนท้องเท่านั้น สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะว่า รากฐานร่างกายของเราเนี่ยจะแข็งแรงได้สักแค่ไหน ถ้าเรายังไม่ได้เริ่มต้นดูแลมันตั้งแต่หน่วยที่เล็กที่สุดอย่างเซลล์เลย บางทีการหันมาใส่ใจสารอาหารพื้นฐานอย่างกรดโฟลิก ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดก็ได้ครับ